ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ครั้งที่หนึ่งของนายศุภชัย พึ่งศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งงิ้ว ประชาสงเคราะห์สองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่โรงเรียนบ้านทุ่งงิ้ว ประชาสงเคราะห์สองตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อยเก้า บ้านทุ่งงิ้วเหนือ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลสถาน อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย มีเนื้อที่ สิบห้า ไร่หนึ่งงาน หกสิบห้า ตารางวา เขตพื้นที่บริการจำนวน สาม หมู่บ้านคือ บ้านทุ่งงิ้วหมู่ที่ สอง บ้านทุ่งงิ้วเหนือหมู่ที่ สิบเอ็ด และบ้านสีดอนมูลหมู่ที่ เก้า เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน อัตลักษณ์ จิตแจ่มใสใจอาสา เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาดบรรยากาศร่มรื่น วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านทุ่งงิ้ว ประชาสงเคราะห์สอง มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สภาพแวดล้อมน่าอยู่ ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี พัฒนาคนดีสู่สังคม ตอนที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้จัดทำพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจ มีการวิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทาง เพื่อให้ครูผู้สอนนำไปจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้แกนกลางตัวชี้วัดที่ สอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่นที่ทันสมัย และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนได้แก่นักเรียน ครู ผู้ปกครองและชุมชน ตัวชี้วัดที่ สาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ผู้บริหารนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน วิเคราะห์ผู้เรียนและออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงความสามารถและความต้องการของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้ส่งเสริมให้ครูได้ใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาได้อย่างทั่วถึง มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ ห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินการจัดการเรียนรู้ของครู ในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยจัดทำแผนการนิเทศภายใน ผู้บริหารและหัวหน้าฝ่ายวิชาการออกนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง จัดให้มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ตัวชี้วัดที่ หก ศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการร่วมกันวิเคราะห์และแก้ปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน จัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาด้านการจัดการเรียนการสอน พัฒนาและยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลการวิเคราะห์ที่ได้ไปใช้ในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ด้านที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีได้ดำเนินการดังนี้ ได้บริหารงานตามโครงสร้างการบริหารงานสี่ฝ่าย ได้แก่ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารงานทั่วไป โดยใช้หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเป็นแนวทางในการบริหารและบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ตัวชี้วัดที่ สอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ของนักเรียน ซึ่งได้สอดแทรกเข้าไปในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เพื่อฝึกระเบียบวินัยการบำเพ็ญประโยชน์และการมีจิตอาสา มีสภานักเรียนเพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ สาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ดำเนินการคัดกรองผู้เรียนศึกษาวิเคราะห์ และจัดเก็บข้อมูลรายบุคคล ระดมทุนและทรัพยากรเพื่อเป็นทุนการศึกษาช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ดำเนินการแก้ปัญหาตามขั้นตอนระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตามความเหมาะสม ด้านที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมการบริหาร ได้ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีความรู้คู่คุณธรรม โดยได้ใช้รูปแบบการบริหารด้วย Three Star Model มาใช้ในการบริหารสถานศึกษา และพัฒนาผู้เรียน และมีนวัตกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา และการพัฒนาเพื่อเสริมสร้างชุมชน พี แอล ซี ในโรงเรียน ตามยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ตัวชี้วัดที่ สอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งนักเรียนครูบุคลากร ทางการศึกษาชุมชน และองค์กรภายนอกร่วมกันบริหาร เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพในสี่ด้าน ได้แก่ส่งเสริมให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอ่านออกเขียนได้ มีทักษะด้านการใช้เทคโนโลยี มีคุณธรรม จริยธรรม และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมทักษะการมีอาชีพและมีรายได้ระหว่างเรียน ด้านที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการสร้างความร่วมมือกับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้องกับเครือข่าย เพื่อพัฒนาสถานศึกษาและพัฒนาการเรียนรู้ มีการประชุมผู้ปกครองเพื่อแจ้งผลการดำเนินงานของโรงเรียน และประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆให้ผู้ปกครองทราบ ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อปรึกษาขอคำแนะนำและความเห็นชอบ ในกิจกรรมและโครงการต่างๆ ตัวชี้วัดที่ สอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน มีการระดมทุนและทรัพยากรจากหน่วยงานภายนอก ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองโดยเข้าร่วมประชุมอบรม สัมมนาเพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะและคุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง และส่งเสริมให้คณะครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้าหาความรู้พัฒนาทักษะวิชาชีพตลอดจนเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ตัวชี้วัดที่ สอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการอบรม ประชุม สัมมนา มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการติดตามและประเมินผล และนำผลไปปรับปรุงพัฒนาให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ตอนที่ สอง ผลการดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ดำเนินงานผ่านโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยผ่านกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ สอง ส่งเสริมการอ่าน ดำเนินการผ่านโครงการห้องสมุดมีชีวิต โดยผ่านกิจกรรมรักการเขียน รักการอ่าน กิจกรรมสามภาษาวันละคำ และกิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคน สาม ปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ที่ทันสมัย ระดับปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินงานผ่านกิจกรรม ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและเอกสารประกอบหลักสูตรแต่ละสาระวิชา สี่ การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม Inclusive Education ดำเนินงานผ่านโครงการผลิตสื่อการเรียนการสอนพัฒนานักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ และการนำสื่อไปใช้จัดการเรียนการสอนพัฒนานักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ ห้า การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ดำเนินงานผ่านโครงการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียน โดยผ่านกิจกรรมยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมทดสอบ อาร์ ที กิจกรรมทดสอบ เอ็น ที กิจกรรมทดสอบ โอ เน็ต โครงการพัฒนาทักษะวิชาการและส่งเสริมความเป็นเลิศ โดยผ่านกิจกรรมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน และกิจกรรมชุมนุมเพื่อความเป็นเลิศ หก จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย ดำเนินงานผ่านโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และประชาธิปไตยในโรงเรียนเชื่อมโยงในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์และวิชาหน้าที่พลเมือง เน้นศีลธรรมและประชาธิปไตยแก่ผู้เรียน เจ็ด การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ดำเนินงานผ่านโครงการส่งเสริมการใช้ ไอ ซี ที โดยผ่านกิจกรรมอบรมโปรแกรมต่างๆ ให้นักเรียนชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก และในชั่วโมงเรียนรายวิชาต่างๆ แปด ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินงานผ่านโครงการเข้าค่ายวิชาการนักเรียน โครงการค่ายคุณธรรม จริยธรรม โครงการส่งเสริมการใช้ ไอ ซี ที โครงการพัฒนาทักษะด้านกีฬา โครงการเดินทางไกลลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆ เก้า เสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน ดำเนินงานผ่านโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ และหารายได้ระหว่างเรียน โดยผ่านกิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ และสมุนไพรในโรงเรียน กิจกรรมแปรรูปสมุนไพรและผัก ฝึกกิจกรรมค้าขายในโรงเรียน สิบ การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน ดำเนินงานผ่านโครงการจัดทำสื่อการสอนและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และวิจัยในชั้นเรียน โครงการนิเทศภายใน โดยผ่านกิจกรรมนิเทศภายในเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning กิจกรรมการนิเทศชั้นเรียน ภาคเรียนละ ห้า ครั้ง การนิเทศแผนการจัดการเรียนรู้และสังเกตการสอน และกิจกรรม พี แอล ซี สิบเอ็ด หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง Soft Power ดำเนินงานผ่านโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ และหารายได้ระหว่างเรียน กิจกรรม หนึ่ง สคูล หนึ่ง Soft Power ปลูกผักปลอดสารพิษเพิ่มมูลค่าและรายได้ สิบสอง เสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา ดำเนินงานผ่านโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยรอบด้าน ผ่านกิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน ประเมินพฤติกรรมนักเรียน เอส ดี คิว พัฒนาทุกจุดในโรงเรียนให้มีความสะอาดและปลอดภัย นักเรียนได้รับการศึกษาอบรมผ่านโครงการครูแด และได้รับการอบรมให้ความรู้ในเรื่องความปลอดภัย ในสถานศึกษา หนี ซ่อนสู้ ตอนที่ สาม ผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จ หนึ่ง ปรับปรุงก่อสร้างเรือนเพาะชำ โรงเรือนปลูกผักปลอดสารพิษ และจุดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ใช้ฝึกกิจกรรมทักษะด้านอาชีพ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning จากการลงมือปฏิบัติจริง สอง ปรับปรุงพัฒนาห้องสมุดมีชีวิต ให้น่าเรียน น่าอยู่ น่าใช้ สาม ปรับปรุงซ่อมแซมห้องเรียนชั้นอนุบาล ให้เป็นห้องเรียนปลอดฝุ่น สี่ ปรับปรุงซ่อมแซมศาลาหอพระหน้าเสาธง ห้า ปรับปรุงซ่อมแซมสร้างถนนคอนกรีตบริเวณภายในโรงเรียนด้านหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หก ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในบริเวณโรงเรียน เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้และเพื่อให้เกิดความสวยงามจะลงใจแก่ผู้ใช้บริการ เจ็ด การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้ในการทดสอบ โอ เน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบของโรงเรียนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ในรายวิชาภาษาไทยสูงกว่า สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ วิชาคณิตศาสตร์สูงกว่า แปดจุดแปดเจ็ด และคะแนนเฉลี่ยรวมทุกรายวิชาสูงกว่าระดับประเทศ สูงกว่า สี่จุดสี่เจ็ด แปด โรงเรียนได้รับรางวัล บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ เก้า รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบ โรงเรียนได้ผ่านเกณฑ์การประเมินการเสริมสร้างความปลอดภัยรอบด้าน ในสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด